ผักกูดและใบบอนที่เราเก็บมานานนะคะ เราจะนำมาทำอาหารกันถึง2เมนู นั่นก็คือแกงส้มผักกูด และน้ำพริกใบบอนตามแบบฉบับของชาวกะเหรี่ยงค่ะ บอนที่เราเก็บมานะคะ
แล้ว
จะเป็นใบๆแบบนี้เลย เราต้องยังไงเราต้องหั่นต้องอะไรไหมคะ
ใช่ แล้วก็ ไม่ต้องหั่นใส่ลงไปเลยแล้วก็เอาไม้กระแทกกระแทกลงไป
ไม่ต้องหั่นเลย อ๋อ เหรอคะ ใบบอนที่เราเก็บมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำจะว่าหลามก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แกงบอนแเขาเรียกแกงบอนต่คือไม่ได้แกงคือใส่ในกระบอกไม้ไผ่ก็เอามาย่างก็คล้ายๆแกง
อ๋อ บอนที่เราจะเอามาย่างเนี่ยคือเราจะใส่ไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วต้องใส่น้ำใส่อะไรไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องใส่คือ
ไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่น้ำ
หั่นก็ไม่ต้องหั่น
ไม่ต้องหั่นใส่ลงไปเลยแล้วก็ย่างไฟ
โอเค ทำไมเขาไม่เอาไปย่างอย่างนี้กับ
เอาย่างอย่างนั้นไหม้อ่ะ
ตะแกรง อ๋อมันไหม้ถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะ
ใช่ มันจะเหลว
เหลว
น้ำก็ไม่มีมันก็จะแห้ง
เดี๋ยวดูดีกว่าค่ะว่าออกมาจะเป็นยังไงเนาะ
ใส่ลงไปอย่างนี้อ่ะจ้ะ
ใส่ลงไปเลย อ่ะ แล้วต้องย่างนานไหมคะพี่โอ
ก็ย่างพอสมควรกว่าจะสุกนะ
พอสมควร ต้องคอยดูไหมคะว่าแบบต้องคอยเปิดไหม
ต้อง ต้องคอยดูคือคอยดูแล้วก็มาตำไป
คล้ายๆการหลามนะคะเพียงแต่ว่าเหมือนกับเอากระบอกไปวางไว้กับอย่างนี้เราต้องคอยพลิกไหมคะ
แค่ คอยพลิกว่า
อ๋อเหมือน
มันจะไหม้พอดูนั่นก็คือ
เป็นการย่างผ่านตัวกระบอก
พลิกเลยใช่
ไม้ไผ่ อย่างนี้มันจะทำให้หอมให้อะไรไหมคะ
หอมหอมจะหอมกว่าที่เราต้มในหม้อ
มันทำให้หอม นอกจากผักกูดนะคะแล้วก็ใบบอนมีอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ทางพี่โกดเตรียมไว้ให้เป็นยอดกระเจี๊ยบค่ะ นี่เป็นยอดกระเจี๊ยบแต่ว่าเป็นกระเจี๊ยบแบบดอกแดงเนาะเป็นกระเจี๊ยบที่เขาเอาไปชงน้ำดื่มเนาะส่วนใหญ่คนที่นี่ชอบกินไหมพี่
ลูกแดง ใช่ค่ะใช่ กินเขาจะแกงปลาพวกเนี้ยต้มกระเจี๊ยบใส่ปลากระป๋อง
เขาจะให้รสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวๆ
ออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เราใส่ในแกงส้มหรือว่าใส่
ใส่ในบอน
ในกระบอกบอนโอเค และระหว่างที่เราย่างใบบอนนั้นพี่โกะจะเตรียมเครื่องแกงส้มค่ะซึ่งพริกแกงส้มของชาวกะเหรี่ยงนั้นมีวัตถุดิบหลักก็คือพริกกะเหรี่ยงค่ะพริกกะเหรี่ยงนั้นเราจะนำมาตำจนแหลกแต่ไม่ต้องละเอียดมากจากนั้นก็จะนำมาผสมกับปลาร้าที่เลือกเฉพาะเนื้อปลาสับละเอียดนำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาโขลกให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้พริกแกงส้มแบบกะเหรี่ยงแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้านะคะคือใส่ตำลงไปในครกเลย
ทำลงไปในครกแล้วอันนี้เสร็จแล้วเราใส่ในหม้อเลย
ค่ะหม้อนี่คือคลาสสิกมากเลยนะคะ
ใส่เลยนะ
จ้า
คน
ผักกูดตอนนี้เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าใบบอนจะได้แล้วเนาะใช่ไหมพี่โก
ยุบได้แล้วใกล้จะได้แล้ว
จะเป็นยังไงคะหนูขอดูหน่อย
ยุบแล้วอ่ะ ยุบแล้วลองกระทุ้งดูก็ได้นะลองกระทุ้งดู
อ๋อ คือเขาจะยุบหายลงไปเลยค่ะหนูอยากดูข้างในอ่ะยังดูไม่ได้เนาะ
ยังไงยังไม่สุกยังไม่สุก
ยังไม่สุกคือจากที่วางเอาไว้นะคะตอนแรกๆฟูๆเต็มกระบอกเลยก็จะยุบไปเหมือนลักษณะของผักที่โดนลวกอะค่ะแต่ว่ากลิ่นนี่ค่อนข้างหอมเลยเป็นกลิ่นของตัวไผ่ที่ถูกย่างนะคะกลิ่นหอมมากแล้วเราทำอะไรต่ออะคะพี่โก
ไผ่ เราก็ใส่ผักกูดไปในน้ำแกงส้มเลย
โอเค
ได้เลยเอา
นี่ ตอนนี้น้ำแกงที่ใส่พริกแกงไว้เรียบร้อยนี่ก็เดือดได้ที่
ได้ที่แล้วใส่ได้เลยอ่ะ
ผักกูด ใส่ได้เลยเราจะใส่ผักกูดก่อนใส่ปลาเหรอคะ
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่ใส่ปลาก่อนล่ะพี่โก
ก็ต้องสุกนิ่ม
ต้องนิ่มคือผักกูดก็ต้องนิ่ม
ใช่ ใช่
แต่ปลานี่ก็
สุก
แป๊บเดียวก็สุก
ใช่
อ๋อ เลยหลังจากที่ใส่ผักกูดลงไปแล้วเราจะทุบหัวหอมและตะไคร้ตามลงไปก่อนที่จะใส่เนื้อปลาค่ะ
แค่นี้
เดี๋ยวเราจะใส่ปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวโนเตรียม เครื่องสำหรับตัวน้ำพริกบอนแล้วกันเนาะหนูเรียกน้ำพริกบอนแล้วกันเนาะ
จ้ะ
นี่ข่าใช่ไหมคะ
มีข่ามีตะไค่ร้
ขานี่ทำไงอะพี่โก
ข่านี่ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตำเข้าไป
เล็กๆอ๋อต้องตำอยู่แล้ว
ใส่รวม ใส่ไม่หมด
พริก เครื่องสำหรับทำน้ำพริกใบบอนนั้นนะคะเป็นสูตรเฉพาะของชาวกะเหรี่ยงซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพริกกะเหรี่ยงข่าอ่อนตะไคร้หอมแดงและกระเทียมค่ะวิธีการนั้นก็คือการนำส่วนผสมทุกอย่างมาโขลกให้เข้ากันจนแหลกก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเนื้อปลาร้าสับค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแกงส้มนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพริกแกงเรามีใส่ปลาร้าลงไปแล้วเนาะ
ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวจะมีน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็มีเกลือป่นนิดหนึ่ง ชิมก่อนอ่ะ พี่โกชิมได้เลย เป็นไงครับ เปรี้ยวไหม
ใส่เกลือ
เกลือ
เกลือ
พูดถึงเกลือเกลือก็มา ได้ไหม
ได้ละ
โอเคได้แล้ว
แกงส้มสุกแล้ว
สุกแล้วเรียบร้อยเหลือเนี่ยแหละค่ะน้ำพริกบอนของเรานี่แหละค่ะ ใบบอนที่เราย่างในกระบอกไม้ไผ่นั้นเมื่อสังเกตว่าเริ่มที่จะยุบตัวแล้วนะคะเราจะใส่พริกแกงลงไปค่ะจากนั้นก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผักอีกหนึ่งอย่างที่เราจะใส่ในน้ำพริกบอนนั่นก็คือใบกระเจี๊ยบสดซึ่งก็จะให้รสชาติที่ออกเปรี้ยวค่ะจากนั้นก็จะเติมเกลือเล็กน้อยเพื่อเป็นการตัดรสค่ะ ตอนนี้นะคะ2เมนูจากผักพื้นบ้านก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมชิมแล้วค่ะแกงส้มผักกูดกับหนูเรียกน้ำพริกแล้วกันเนาะ
จ้ะ
น้ำพริกบอนแต่ว่าลักษณะการก็คือเหมือนเอาไปหลามแต่ว่าตำในกระบอกไม้ไผ่
จ้ะ
นะคะเดี๋ยวชิมก่อนอันนี้พี่โกบอกต้องคลุกข้าว
คลุกข้าว
คลุกข้าวยังไงพี่ คลุก
พี่จะคลุกให้ดู
นี่ พี่โกบอกว่าต้องคลุกกับข้าวแบบนี้ค่ะ ให้ถึงมันต้อง ขยำค่ะคุณผู้ชมเนี่ยต้อง กินนะ รสชาติจะ
ใส่
เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆค่ะแต่ว่ามีความหอม รสบอนเหมือนไม่มีเลยเนาะเหมือนเราไม่รู้สึกถึงรสชาติของบอนนะคะ
ไม่มีกลิ่นบอนแล้วมีแต่กลิ่นหอมไม้ไผ่
ไม่มีกลิ่นบอน ใช่แต่กลิ่นหอมแบบที่เราเอาไปหลามอะเนาะหอมมากค่ะแล้วก็รสชาติของกระเจี๊ยบเนี่ยชัดมากคือเขาค่อนข้างเปรี้ยว เดี๋ยวชิมแกงส้มบ้างค่ะชิมน้ำก่อนเนาะน้ำก่อนปึ๊บ ปกติเราจะกินแกงส้มนะคะหรือว่าแกงเหลืองก็จะออกไปในสีแบบส้มเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่นี่จะเป็นสีออกเขียวๆเครื่องแกงก็จะมีไม่กี่อย่างด้วยเนาะ
คือเราตำเครื่องแกงเอง จ้ะ
กลิ่นก็จะแบบ ชัดสุดคือกินปลาร้าค่ะหอมมาก รสชาติจะเค็มๆเผ็ดๆจะไม่เปรี้ยวค่ะจะไม่เน้นเปรี้ยวเนาะแล้วก็มีความหวานอ่อนๆเหมือนหวานแบบอารมณ์หวานเนื้อปลาต้ม นี่
อร่อย
ปึ๊บ วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่โกะนะคะที่มาทำอาหารพื้นบ้านให้ได้ชิมก็คือทั้งแกงส้มแล้วก็ทั้งน้ำพริกบอนด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จ้ะ จ้ะ
สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวที่สวนผึ้งนะคะเมนูผักกูดนี่ก็ถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างเนาะแต่ถ้าเกิดอยากกินอาหารพื้นบ้านแบบกะเหรี่ยงอย่างนี้ก็อาจจะต้อง
จ้ะ มาในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านนะให้ชาวบ้านทำให้ทานนะคะและสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่อยากจะแนะนำเมนูเด็ดๆแบบนี้นะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะรวมไปถึงแนะนำติชมรายการนะคะได้ที่
ใช่
Facebook ของตามอำเภอจานค่ะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่โก
ขอบใจจ้า
ขยำเลยนะ
ขยำเลยกินได้เลย
<laughs> อะไรกันลูก เอาเข้ามา
มากับเจ้าของ
ยังไงล่ะตัวเล็กออกไปก่อนทำงานก่อนลูก เก่ง ไป
AMARIN TV.
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARIN TV HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ